อะไร
มดลูกเราเราจะเลือกใครก็แล้วแต่เราเข้าไปเลือกเอาในเมืองเราเยอะแยะ
ไม่มีมดลูกแล้วมีอะไร
มดเอ็ก เข้าไปข้างในไปดูเอง
มดเอ็ก แล้วแล้วจะรู้ไหมล่ะไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่รู้ว่าเขาทำดูเอา มดลูกเราไม่ใช่เหรอ
จะย้อนซะนะไอ้นี่คน
ใส่สีดำอ่ะใส่สีดำ
แต่สีดำ ขอบใจมากโอ้ยน้ำใจดีจริงๆเลยนะแม่นะดูนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะวัดดวงมาเลยแม่ถ้าสายตาฉันอะไปเป๊ะที่ใครนะโอ้คนนั้นเนี่ยใช่เดี๋ยวมอง มองก่อน
ในเมืองมันพวก
นี่นะรู้ บาส
ฉลองสีผมใหม่
จะมาทวงเงินอาชา
ใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บาสลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในข้างใน
ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ใช่จากไหน เขาไปดูเอง
ก็บอกใส่สีดำมาไม่ใช่เหรอแม่แกช่วยดูหน่อย
ดูใหม่ดูใหม่สีดำ ดำดำเหลือบเหลือบดูเอาเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วเอ่ยมา
ออกมาเฮียแล้ว
เฮ้ยคนนอกยาจะมาทวงงานวิวาชา บาสลอง
นี่หรือสุมายาเอิงเอยข้าเป็นห่วงเหมือนกะลีสนามหลวง
นะ เออ
เฮ้ยหายน้อง ไปมาเนี่ย
เอา ดีแล้ว
เออเกี่ยว
เป็นเจ้า
ใช่ไหมเนี่ย
ดูทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ใช่เหรอ
สีแดงสีแดง
โอ๊ย พูดจริงว่าหน้าแตก คนนี้เอ่ยมาเถอะ
ใครก็ไม่รู้เลย
ข้างนอกงานจะมาทวงงานวิวาห์เชิ
เฮ้ย
ญ บา
อยู่ข้างบน
ไม่ใช่เหรอ
ยิงข้างบน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ข้างบนข้างบน
เอาละหน้าแตกแล้ว คนนี้เอ่ยมาทวง ของน้อง จะมาทวงงานวิวาห์เชิญ มาสลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาใครจ๊ะ
มาสลองไง อะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ๊ย อ๋อ นี่ทั้งเมืองนั้นไม่มีใครใช่เลยยังไง โอ้ยตายเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย จะมีผัวไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้มาหาผัวโดยเฉพาะเลยมั้ง
คนนู้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่แล้วใครแล้วมันจะใช่ล่ะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ละไอ้ละ
ลง มาข้างล่างเลยสิเหนื่อยแล้ว ลงมาข้างล่างก่อน
มันต้องให้ลงไปข้างล่างด้วยก็ยืนคุยตรงนี้นะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
ทำไมอะไรก็อยากลงข้างล่างทำไม
นี่
เรา
มาหาเจ๊หน่อยสิ
เรียก
มาหาเจ๊หน่อย
เรียกใครเนี่ย
เจ๊ไปเอารางวัลแป๊บ
ทำไมเรียกกัน
เสด็จพี่
อะไรกันนะ
ใครไม่รู้เนี่ย มาถึงมัน
เอ๊ะทำไมไม่รู้จักบาสลอง
คนนี้พระเจ้าค่ะพระผู้มั่น
เฮ้ยใช่เหรอ
ยกขันหมากมาดิ แล้วเขาไม่เคยเห็นหน้าเลยหรือไง
เนี่ย แหมดวงจะไม่ได้ซะเนี่ยเรา
เฮ้ยไปไป ไป
อะไรอ่ะ
แมลง
คนหาอะไรทะเลาะกับแมลง
ไม่เกาะกูอ่ะ
ไม่เห็นมีตัวเลย
อ่ะเนี่ย
เออเดี๋ยว
มาหาเจ๊หน่อยสิ
เรียกใครเนี่ย
คุยอะไรหน่อย
เรียกใคร
อ้าวก็เรียกแกนั่นแหละไป
แกกับใครเนี่ย
อ้าวก็แกกับมึงไง
เอาเฮ้ย
ไปตามไอ้รองมาหน่อยสิเหนื่อยแล้วเนี่ยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ให้ยี่สิบ ไอ้รองไอ้รองอ่ะ
ไปตามมาสลองมาดิ
ไปตามไหนเราเขา
ไม่ใช่เหรอ
โอเค
โอ้ยตายแล้วดูสิเนี่ย อะไรอ่ะแม่
ไปนะ
เนาะลูกใช่แต่เอ๊ะ ไอ้เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน
ระวังนะสูงด้วย
ไปตามมาไอ้รองอ่ะไอ้รองอ่ะ
ไม่รู้จักบาสลองเหรอ
อ้าวกูรู้แล้วจะใช้มึงไงล่ะ
เฮ้ย
ฉันนี่แหละ บาสลอง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตกใจเลย
ทำเป็นนักถึงคุณพระคุณเจ้าไอ้อะไรไส้กูเห็นสะดุ้งรับเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ตกใจเลยพับไปหมดแล้ว
หมดแล้วเสียงดังน็อกเลยอ่ะ
เฮ้ย
โดนโดนหัวไปแล้วอ่ะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
อะไรหัวเข่าฉันนี่
เออสิ
เธอเป็นใครเนี่ยฮะ
อีนี่เล่นเสียงกับโดนไล่ออกมากเลยนะเนี่ย
เป็นไงนะเป็นไงมั่งมดลูกกันอยู่ไหม
ฮะ มึงในชีวิตมึงนี่คนเปลี่ยนกับมดลูกแล้วมึงเนี่ยฮะ
ไม่เครื่องอะไรกับมดลูก
แต่ขวาน
มึงกล้ามันกล้าเป็นผู้หญิงมึงกล้าพูดไหมมดลูกกูกูให้ใครก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
พระบาท
เขาไง
เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
หม่อมฉันสุมายาไงเพคะ
สุมายา คู่มั่นสุมายา คู่มั่นของพี่บาสลองเหรอ
ใช่แล้วเพคะ
นี่จะยกขันหมากมาทำไมล่ะฮะน้อง
ก็หม่อมฉันรอนานมากแล้วรอแล้วรอแล้วไม่รู้ว่าเจ้าพี่จะเป็นยังไงบ้างนี่อีกอย่างนะสุมายาเนี่ยก็ตั้งใจแล้วว่าจะยกขันหมากมาสู่ขอเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้าพี่นะก็ไม่ยกมา
และตัวนี้ด้วย
ไม่เคยยก จริงๆแล้วหม่อมฉันก็อายอายอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ถึงสักที โอ้โห
โอ้โห
ทำอะไรเนี่ย
มากันไงองครักษ์ส่วนตัว
ไม่ไม่ต้องกันเดี๋ยวกูกันกูเอง
นี่ เลวยันเล็บจริงๆ
เดี๋ยวก่อน
อย่ามาบ่อยอย่ามาบ่อย
ถ้าเจ้า เจ้าต้องการจะแต่งงานกับพี่
ไปนะ
อย่าอย่ามาบ่อยบ้านแตก
เจ้าต้องรอให้พี่เนี่ยยกขันหมากไปก่อน แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยไม่เป็นไรน้องถ้าเจ้ายกขันหมากมาแล้วพี่ขอเวลาเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเพราะพี่จะต้องประกาศไปทั่วทั้งสิบสองปันนาว่าพี่บาสลองจะแต่งงานเจ็ดวัน
พี่เจ็ดวัน อ๋อ โอ้เจ็ดวันมันก็นานน่ะพูดอะไรอย่างเงี้ยบอกฉันรอแล้วรอเล่าก็รอจนแห้งไปหมดแล้วสิ
เออเออหญิงอะไรแห้งพะยะค่ะ
ฮะ ฮะ
อะไรแห้งฟังไม่ทัน
ก็รอแล้วจนหัวใจแห้งหอดเหี่ยว
อ๋อ
น้อง
แหมตกใจแล้ว
หัวใจ
แบบนี้
ว้าย
มาอยู่ที่แผ่นดินของพี่ซะก่อนสักระยะหนึ่ง
อืม
ต้องรู้จักบุคคลสำคัญ
อ๋อ
ทางด้านขวามือนั่นคือตะกองดาวพระอนุชา
ตัวกองดาว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
ถูกต้อง
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
อีกคนหนึ่ง
หล่อจังเลย
นั่นก็คือขุนพลเอกและจิตรกร
ใคร ว้าว
นางอังสุมา
คุณพลเอกจิตรกร โอ้ยน้องทะเลเนี่ยบอกฉันนะขอพระอนุญาตนะไปเจรจาของคุณเอกก่อนนะ
ได้สิจ๊ะถูกต้อง
ขอพระไทยเด็กค่ะ โอ้ยเออ อืม เจ้าพี่เขาบอกว่าเป็นถึงจิตรกรเอกเลยเหรออังสุมา
พะยะค่ะ
โอ้ยแล้วยังเธอถนัดวาดภาพอะไรเหรอจ๊ะ
วาดภาพเหมือนพะยะค่ะ
วาดภาพเหมือนเหรอ คือ ส่วนตัวแล้วว่าฉันก็ชอบเพราะว่าเป็นคนชอบภาพวาดเอาอย่างนี้นะฉันอยากจะได้ภาพสักบานหนึ่งอะวาดให้หญิงได้ไหม
ได้พะยะค่ะ
จริงเหรอ
พะยะค่ะ
ถ้างั้นนะเธอต้องวาดภาพหญิงนะ แบบเปลือยกายอะ นู้นนู้นหน่อยแล้วเธอก็ต้องแก้ผ้าวาดหญิง
เดี๋ยวนะพะยะค่ะ
ฮะเฮ้ย อังสุมา
อะไร
ขอเป็นผู้ช่วยผสมสีคนหน่อย
ไม่ต้อง
เออเอา
เขาว่ากันสองคน
เอาหญิงผมคิดว่าว่าภาพมันช้าไปพี่ค่ะ
เอามันช้าไปเหรอ
ใช่ผมใช้ว่าอ่านภาพดีกว่าไหม มันไวกว่าน้องหญิงสมัยนี้แล้วมันเร็ว
เฮ้ย
อืม
เอาแบบนี้
มาอมมาอัดแล้วไม่ชอบ
สุมายาฟังพี่นะ
เด็กคะ
อยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่จะให้อังสุกะพาเจ้าไปพักผ่อนไปเต็มที่
ได้พี่ครับ เอาหญิงป้าไปไป
มีที่พักด้วย
มีตำหนักของพระองค์พระยาค่ะสร้างไว้แล้ว
โอ้ my god โอ้โห
บอกไว้เลยนะว่าตำหนักของพระองค์นี่คืออลังการมาก
มีที่พักนะ จริงเหรอ
เคยเห็นบ้านสไตล์ยุโรปไหม
สไตล์ยุโรป
ใช่ว่าง่ายๆเลยมีบันไดทางขึ้นอยู่สามทางซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้า
เอ๊ะทำไมบันไดมันเยอะจังล่ะ
เอาเผื่อองค์หญิงอยากขึ้นฝั่งไหนองค์หญิงก็ขึ้นเลยพะยะค่ะ
เหรอ
ใช่
เลิศเลิศสบาย
แล้วก็เออบ้านองค์หญิงเนี่ยไม่มีไม่มีประตูนะมีหน้าต่างฝั่งละสองบาน
อืม ฮะ อ๋อ
เป็นห้องโถงใหญ่
มีหน้าต่างสองทาง
ๆสองบาน
สองบาน
ฝั่งละสองบานสี่บาน
โอ้มันเยอะไปไหมล่ะ
เอาลมไม่ได้เข้าโป่งไง
โอ้ดีเลย
และบ้านยุโรปเนี่ยเห็นสังเกตไหมว่ามันจะมีปล่องไฟ
เฮ้ย อุ้ยอ๋อเวลาอะไรนะวันคริสต์มาสนะก็มีซานตาคลอส
นั่นแหละวันคริสต์มาสอ่ะ
โอ้
ซานต้าเขาจะหย่อนของมาให้
ไอเดียดีจริงๆเชียว
นั่นแหละแล้วก็ประดับด้วยผ้าม่านสีแดงขีดทอง
ว้าวเฮ้ยขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าองค์หญิงเป็นคู่มั่นต่างเมืองมามันต้องสีตะแตะ
อ๋อต้องสีแป๊บๆร้อนแรงดีมากเลิศที่สุดเลย
ใช่พี่ค่ะ
มีปล่องมีป่องแล้วก็มีผ้าม่านสวย
ใช่แล้วก็คือผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะมีรูปองค์หญิงตั้งอยู่ข้างหน้าด้วย
ว้าวมีรูปด้วย
ประมาณยี่สิบนิ้วบานใหญ่เลย
โอ้บานใหญ่เลยเหรอ
ใช่ก็คือผ่านไปอ้าวนี่ตำหนักพระกุมารนี่เอง
อ่าชัดเลย
เขาได้จำตำหนักองค์หญิงได้
เวลาเจ้าพี่มาจะได้รู้ว่าเป็นตำหนักของท่านสุมายา
ใช่พี่ค่ะแล้วก็มีรถส่วนพระองค์ด้วยนะ
ว้าวฉันแลมโบกินี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
เบนซ์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
บี เอ็ม
ไม่ใช่
อ่าอะไรนะรถ อะไรนะพวกจักรลัวอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นนี้เป็นรุ่นไทยประดิษฐ์พญานาคคู่
พญานาคคู่
ใช่เห็นไหมไอ้พวกรถสปอร์ตสมัยนี้เขาจะขับซ้ายก็ขับขวา
แปลงใหม่
สองที่นั่งแต่อันนี้ขับหลัง มีที่นั่งเดียวคือนอนเหยียดยาวเลยหญิง
อ๋อ มันจะสบายไปว่าแก
ใช่และสมัยนี้เอาอะไรนำทาง
อ่ะ จี พี เอส ไง
ไม่ต้อง
โอ้โหนำทาง
เปลืองเน็ตไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเหรอ
ใช่
เพื่อนเด็ก
เดี๋ยวนี้ให้หลวงพ่อนำทาง ถึงจุดหมายทุกคนน้องหญิง
แกฉันว่ามันจะลำบากหลวงพ่อหรือเปล่า
ไม่ลำบากหรอกวันนี้มนต์มาใส่ซองช่วยไปแล้วไป
เอ๊ะบันไดขึ้นทางลงกลางโอ้ ชัดเลยว่ะ
อะไร
เมนที่หาย
ไม่ใช่
เสด็จพี่
พูดถึงป่องน่าจะรู้แล้ว
จะไปไง
เขาบอกดูกิริยามารยาทของสุมายาแล้ว ก็บอกไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าก็บอกคิดว่าเรามีเวลาการแต่งงานไว้ก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าล่ะสุมา
หม่อมฉันก็ รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ไว้ใจไม่ได้เลยนะพี่ค่ะ
มันจะแวะจะแหวยังไงไม่รู้พระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะถ้าเกิดอรัญญากลับมาไม่เจอ
อรัญญา
ไหนอะ สุมายา
อยากเล่นนะดิเราอะ
เจ้าจะเป็นแต่ม้ามึงเลย
เราไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย เพราะฉะนั้นพี่ฝากหน้าที่นี้กับเจ้าดูพฤติกรรมของสุมายาถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเร่งรายงานพี่
เราเป็นข้าพระเจ้าค่ะ
พาทุกคนเข้าครับ
พยาค่ะสุมา ไปเถิด ตามสุภสิทธิ์มา